สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนแม่น้องชมพู่ยื่นเรียกเงินจากลุงพลป้าแตน 10.3 ล้านวันนี้ 22 กันยายนจากคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่วัย 3 ขวบที่หายตัวจากบ้านในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก่อนจะพบเป็นศพอยู่ในป่าบนภูเหล็กไฟเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ล่าสุดนางสาวสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่โดยเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาพนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 45 ปีเป็นจำเลยที่ 1 ส่วนนางสาวสมพรราโพหรือป้าแตนอายุ 41 ปีเป็นจำเลยที่ 2 นางสาวสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่บอกกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆว่าโชคดีที่มีคนมาช่วยเพราะทางเราก็ไม่รู้อะไรมากเป็นตาสีตาสาชาวบ้านทั่วไปซึ่งไม่รู้ขั้นตอนอะไรมากมายเราก็ต้องการใครสักคนมาช่วยนำว่าเราควรทำอะไรยังไงสำหรับค่าสินไหมทดแทนจะมีการจ่ายเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคดีตัดสินถึงที่สุดและก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลว่าจะมีการจ่ายเท่าไรนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดเผยว่าวันนี้มาเป็นโจทก์ร่วมฟ้องกับพนักงานอัยการเพื่อเรียกค่าเสียหายจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ซึ่งเป็นผลจากการกระทำของจำเลยทั้งสองคนคือนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพโดยแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ1ค่าทำศพตามประเพณี 300,000 บาท2ค่าขาดไร้อุปกรณ์เป็นเงินจำนวน10 ล้านบาทซึ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลซึ่งเวลาขึ้นศาลก็ต้องนำสืบในศาลว่า 10.3 ล้านบาทมาจากตรงไหนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ